วันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสร้างถ่อ นำโดยนางสาวอ่อนตา ไชยสาร ผู้อำนวยการโรงเรียน นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลูกๆนักเรียน ร่วมจัดนิทรรศการ เพื่อต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล และคณะ ที่ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยม กำกับติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบาย ณ โรงเรียนบ้านไร่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งโรงเรียนบ้านสร้างถ่อได้นำผลงานเกี่ยวกับการสร้างอาชีพ ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต จำหน่ายขนมกล้วยฉาบ มันฉาบ และขนมปั้นสิบ การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โรงเรียนได้รับคำชื่นชม คำแนะนำ จากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำไปต่อยอดการดำเนินงาน รวมทั้งได้รับการตอบรับจากคณะผู้บริหารคณะครูที่ให้ความสนใจ อุดหนุนผลผลิตของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านสร้างถ่อ ขอขอบพระคุณผู้บริหารกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบสาม หนามแท่งที่มอบหมายให้โรงเรียน เป็นหนึ่งในตัวแทนร่วมจัดนิทรรศการดังกล่าว และเป็นการให้โอกาสในการแสดงศักยภาพ และความสามารถของโรงเรียน โดยโรงเรียนบ้านสร้างถ่อจะพัฒนา และต่อยอดการดำเนินงานดังกล่าวต่อไป